รถเมล์ไม่ต้องพูดถึงครับจมอยู่หาดใหญ่ต้องขึ้นแท็กซี่แท็กซี่ของปากใต้สมัยก่อนไม่ใช่แท็กซี่อย่างบ้านเรานะครับไม่อย่างกรุงเทพนี่ไม่ใช่นะครับเป็นรถเบนซ์ซื้อมาจากมาเลเซียเป็นเบนซ์มือสอง ทำไมถ้าเป็นรถเบนซ์เบาะหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบาะใหม่ไม่ใช่เบาะคู่แล้วแต่เป็นเบาะเดี่ยวเป็นแถวเรียงอย่างนี้เลยนะแล้วเบาะหลังก็เรียงอย่างนี้เลยคำว่าแท็กซี่เนี่ยหมายถึงว่าไปพร้อมๆกัน <laughs> คนละ20 บาท20 บาทหรือยังไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิด รถคันหนึ่งจะนั่งได้รวมคนขับเนี่ยนะครับข้างหน้า3ข้างหลังอีก4 ถึง 5ขึ้นอยู่กับคนหรือตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เหมือนหนังเรื่องหลวงพี่เท่งอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นแหละ <laughs> รถเบนซ์อย่างนั้นแหละนะครับก็จะนั่งกันมาเงี้ยเที่ยวหนึ่งเขาเรียกรถแท็กซี่แต่จริงมันก็คือรถประจำทางอ่ะแต่เขาเรียกแท็กซี่เอาแท็กซี่ก็แท็กซี่กันไปเราก็อยู่ในพื้นที่เราจะไปว่าอะไรได้ ตัวเปียกๆอย่างนั้นแหละครับนั่งมากับเพื่อน 3-4 คนก็ขึ้นมาแล้วก็มาลงที่มหาวิทยาลัยจากนั้นมาไม่ได้ไปไหนเลยอันนั้นครั้งแรกนะครับ ไอ้ครั้งที่สองนี่ก็เหมือนกัน เจอกับตัวเองเข้าไปเนี่ยโอ้หาดใหญ่น้ำมาเร็วมากท่านผู้ชมครับมันป้องกันตัวเองไม่ทัน อีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้โทษใครนะครับแต่กำลังมองอย่างนี้ว่าเรื่องของระบบการเตือนภัยเนี่ยสำคัญ แต่เนื่องจากว่าอาจจะมีการเตือนภัยที่เตือนยังไงวะคนเขาไม่ฟัง หรือเตือนยังไงคนเขาไม่เชื่อผมก็ต้องโทษคนในพื้นที่ด้วยว่าบางส่วนไม่คิดครับท่านผู้ชมครับ คำว่าไม่เชื่อกับไม่คิดนี่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ไม่คิดผมก็ไม่ต่างจากท่านหรอกครับ เพราะน้ำมันไม่ท่วมมาตั้งหลายสิบปีแล้วอยู่ดีๆมาเตือนว่าน้ำจะมาเฮ้ย ถ้าเป็นคนรุ่นผมเนี่ยอาจจะพอ มีประสบการณ์มาบ้างมันอาจจะนึกขึ้นได้ว่าเว้ยเป็นไปได้เพราะฝนมันตกหนักมาก แต่เด็กที่เกิดมาใหม่ๆเด็กที่เกิดอายุมาไม่ถึง 30-40 ปีเนี่ยพวกนี้จะไม่มีโอกาสได้เห็นหรือมีโอกาสก็จำไม่ได้แล้วว่าถ้าฝนตกระดับนี้ ซึ่งมันเคยเจอมาก่อนในสมัยเมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันพอจะนึกภาพออกว่ากูอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยกูต้องเผ่นแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่อายุน้อยๆเนี่ยเขาไม่รู้นะครับเขาก็ไม่คิดว่าไอ้คำเตือนนั้นมันจะเป็นจริงเพราะเขาไม่เชื่อเนื่องจากมันไม่เคยท่วมไง ใช่ไหมในชีวิตเขาเนี่ยเขาไม่เคยเจอน้ำท่วมหาดใหญ่เขาก็ไม่รู้สิครับ อันนี้ผมเอาความจริงมาพูดกันนะครับท่านผู้ชมครับเราไม่ได้ไปตำหนิว่าทำไมเขาเตือนแล้วไม่เชื่อหรือไม่เอาไม่เอาอันนั้นไม่พูดถึงแต่ว่าเนี่ยมันคือความที่คนเราบางครั้งมันไม่เคยเจอประสบการณ์ตรงมันก็ไม่นึกเหมือนกรณีสึนามิที่ภาคใต้ เกิดมาจากทั้งพ่อทั้งแม่ก็ไม่เคยเห็นแล้วครับพอมีคำเตือนมาเตือนอะไรวะ เราก็ไม่เชื่อสิ เราไม่เชื่อคำเตือน ผลสุดท้ายไอ้คำเตือนที่ว่าเนี่ยเป็นจริงครับท่านผู้ชม แต่จะไปโทษคนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันเคยเตือนแล้วมันพลาดอะเตือนแล้วมันไม่มาท่านผู้ชม เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันจะคิดอย่างเดียวว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเตือนเราทั้งทีเนี่ยคุณต้องแม่นยำในข้อมูลก่อน แต่ความแม่นยำยุคนั้นกับยุคปัจจุบันนี้ไม่เหมือนกันนะครับยุคนั้นเนี่ยเขาทำนายทายทักเขาคาดการได้โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นมันหนีไม่ทัน และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่เชื่อด้วย นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นความโกลาหลในพื้นที่หาดใหญ่ย้ำนะครับผมไม่ได้โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสิ้น ราชการเขาก็เตือนอยู่แต่คนที่มีประสบการณ์มาแล้วพอเห็นคำเตือนปุ๊บอาจจะนึกขึ้นได้เพราะมันไม่เคยท่วมแต่คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยเนี่ยเขาจะไม่เชื่อหรอกครับว่าน้ำมันจะท่วมหาดใหญ่ นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏการขึ้นผมจะไม่ต่อว่านักการเมืองไม่ต่อว่ารัฐบาลไม่ต่อว่าฝ่ายค้านไม่ต่อว่าใครทั้งสิ้นแต่เราเอาความจริงมาคุยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่คนบางคนไม่เคยเจอเขาก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา ไอ้ทางรัฐบาลก็พยายามจะเตือนเตือนอยู่ 3-4 ครั้งเตือนไปเตือนมาปรากฏเตือนช้าไปน้ำมาถึงหาดใหญ่เรียบร้อยหนีไม่ทัน ทีนี้พอน้ำมันมาปุ๊บพอหนีไม่ทันปั๊บเนี่ยนะครับ คนที่เขาเดือดร้อนก่อนเขามักจะออกมาก่อนเพราะเขาอยู่ไม่ได้ โดยหลักการเลยนะครับโดยหลักการส่วนคนที่อยู่บนตึกก็มักจะมองว่าเฮ้ยมันคงไม่ถึงขั้นเราหรอกแต่ลืมนึกไปว่า ย้ำนะครับคนที่ไม่เคยอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมเนี่ยท่านจะไม่รู้ว่าน้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มี แต่ตัวท่านรอดเพราะท่านอยู่ข้างบนถามว่าแล้วท่านจะเอาอะไรกิน มันก็ไม่ได้อีก ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดหรอกครับมันมีแต่ความไม่รู้ทั้งนั้นเลย พอไม่รู้เสร็จปุ๊บอันดับแรกของมนุษย์คือเราต้องดูแลตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปต่อว่าคนนู้นคนนี้ทำไมไอ้นั่นไม่มาช่วยกูวะทำไมไอ้นี่ไม่มาช่วยกูวะอย่าเพิ่งเลยครับเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดตัวเองรอดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วค่อยนึกถึงว่าเราจะช่วยคนอื่นได้อย่างไร ถ้าเกิดเราเอาตัวเองไม่รอดแล้วเราจะคอยคาดหวังว่าคนนู้นต้องมาช่วยเราคนนี้ต้องมาช่วยเรา เราจะได้แต่เพ้อนะครับท่านผู้ชมครับมันไม่ได้ครับ เราทำได้เต็มที่โทรศัพท์เรามีอยู่เครื่องเดียวไฟเราใช้ได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงท่านส่งพิกัดขอความช่วยเหลือไปใครก็ได้ จะเป็นเพื่อนท่านก็ได้ส่งไลน์ไปบอกเฮ้ยช่วยแจ้งหน่วยราชการหน่อยเราอยู่พิกัดตรงนี้ปุ๊บส่งไปปั๊บหลังจากนั้นแบตมันจะหมด แต่เขาสามารถเช็คได้ว่าเราอยู่ตรงไหน แต่นี่เป็นเรื่องที่มันควรจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นมา1 2 3 4เอาเป็นนาทีต่อนาทีเอาเป็นวันแต่ละวันวันนี้ต้องไปเอาคนออกมาจากพื้นที่ให้ได้ 100%